ใหญ่ของเราก็เริ่มเสียบนะครับ ที่ร่วมบุญร่วมศรัทธาเรามา นี่แบงค์ใหญ่เรายังไม่ได้เสียบนะครับ แค่คนที่ร่วมแรงร่วมศรัทธา ร่วม สมทบทุนมา
โอ้เย็นนี้เราก็ต้องไม่ได้นอนนะเราไปนอน
ลูกน้องมั่ง มีเจ้าภาพที่ร่วมบุญร่วมกุศลมาก็
ใครจะมาร่วมก็ยังทันนะเพราะพรุ่งนี้
ร้านกระเทียมพระป่าเหรอ
นี่นะครับ อันแบงค์ใหญ่เราก็ยังไม่ได้เสียบเลยนะครับ ตอนนี้ แบงค์เสียบแค่ที่ร่วมบุญมาคนละ20คนละ100แต่แบงค์ใหญ่เรายังไม่ได้เสียบนะครับ ตอนนี้แบงค์500ของเจ๊ใหญ่เราก็ยังไม่ได้เสียบ เดี๋ยวเสียบแล้วจะถ่ายวิดีโอให้ดูครับ ตอนนี้เราแค่แบงค์ที่ร่วมบุญร่วม มานะครับ แค่20 บาท 30 บาท ถ้าใครจะมาร่วมต่อเราก็ ยังทันอยู่นะครับ เพราะพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ใครจะมาส่งทบทุนอีก ร่วมทอดพระป่ากับเราอีกก็เชิญนะครับ20 บาท 30 บาท ขอให้ได้ทำ20 บาทก็ถือว่าทำครับทำน้อยได้น้อยทำเยอะได้เยอะ ถ้าทำเยอะๆมันก็ดีสำหรับตัวคุณเอง ผมก็ไม่ได้อะไร นะครับ รวมทบทุนมาได้นะครับ ร่วมบริจาคกันมานะครับ โทษทีครับ <laughs>